สวัสดีครับหลังจากเมื่อวันก่อนเราเห็นลุคคุณหนูสด,ส,สดใสสดใสของน้องลิซ่านะครับกระโดดไปมาเซอร์วิสแฟนคลับที่ช็อปของบุนการีนะกรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับเรียกได้ว่าหลายคนตอนนั้นก็มองเธอเป็นสาวน้อยนะฮะแต่พอเธอเปลี่ยนท่าโพสเท่านั้นแหละครับโชว์เฉียวดีเหลือเกินอินเนอร์มาเต็มจริงๆฮะโดยทางบุนการีก็ได้มีการเปิดเผยภาพเซตใหม่ของน้องลิซ่านะครับอัปเดตผ่านไอจของพวกเขาซึ่งก็น่าจะเป็นการถ่ายทําที่ช็อปของบุนการีนั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าซีโอบาบินนั้นดูเอนดูน้องลิ สายตาคุณพ่อนั้นมองแล้วเห็นน้องลิซ่ามีความสุขตัวเขาก็ดูมีความสุขตามด้วยนั่นเองมีการหยิบเครื่องเพชรและเครื่องประดับรวมถึงนาฬิกาสุดหรูของแบรนด์บุนการีนั้นมาให้น้องลิซ่าลองสวมใส่ดูครับโดยเฉพาะที่หลายคนสังเกตเห็นนะฮะก็จะเป็นแหวนเพชรที่นิ้วนางน,นะครับซึ่งแหวนเม็ดนี้คาดว่านะ่าจะเป็นหนึ่งในคอลเลกชันแหวนแต่งงานของแบรนด์บุนการีนั่นเองต้องบอกว่าแบรนด์บุนการีนั้นมีชื่อเสียงเรื่องเครื่องประดับโดยเฉพาะเครื่องเพชรเป็นอย่างมากนะฮะแต่ปกติแล้วแหวนที่น้องลิซ่าจะโปรโมเเปป็็นนนนหหลักจะแวรุ่ ัซึ่งแหวนวงนั้นก็มูลค่าหลากหลายนะครับมีตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักแสนหลายแสนก็มีโดยน้องลิซ่าก็ทำยอดขายไปมากกว่า2ล้านวงแล้วนะครับให้กับแบรนด์นี้สงสัยตอนนี้อาจจะผลิตไม่ทันแล้วนะครับเขาก็เลยให้น้องลิซ่ามาโปรโมทลายใหม่แทนเป็นแหวนแต่งงานนะฮะ ก็จะสอดคล้องกับหลักฐานเมื่อวานนะฮะเรียกว่าเบาะแสเมื่อวานดีกว่าที่บริงโคโนันไปสืบมาโดยมีบริงอินตอรี่บอกว่าเห็นน้องลิซ่าถ่ายงานที่วิลล่าแห่งหนึ่งที่เอาไว้จัดงานแต่งงานโดยเฉพาะที่อินตอรี่นะครับพร้อมกับ มีศิลปินดาราท่านหนึ่งไปถ่ายด้วยนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่คาดว่าน่าจะเป็นคอนเซปของงานแต่งงานครับซึ่งเราอาจจะได้เห็นน้องลิซ่าใส่ชุดสีขาวนะชุดเจ้าสาวแม้ถ้าเกิดถ่ายกับนายแบบฝรั่งหล่อๆนี่เชื่อว่ามีแฟนคลับหลายคนออกอาการห่วงแน่นอนครับแต่ก็เป็นไปได้นะอาจจะเป็นเจ้าบ่าวในชุดแต่งงานเพราะเป็นคอนเซปอย่างที่บอกไปคอนเซปของคู่บ่าวสาวแล้วเราก็น่าจะได้เห็นน้องลิซ่าใส่เพชรเม็ดนี้นั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับไอจี IG ของบนะุนการีนั้นส่วนใหญ่เขาก็เอาไว้โปรโม สินค้าเป็นหลักอยู่แล้วการที่มีการโพสต์ภาพน้องลิซ่าแบบนี้ก็ย่อมบอกถึงในๆนะฮะว่ากำลังจะมีการปล่อยสินค้าลายใหม่ออกมาแต่สิ่งที่แฟนคลับส่วนใหญ่โฟกัสกับไม่ใช่สินค้าสักทีเดียวนะครับกับเป็นอินเนอร์ในการถ่ายภาพของน้องลิซ่าอย่างที่บอกไป ดูแล้วหลายคนเริ่มสงสัยนะฮะว่าเธอเป็นศิลปินหรือเป็นแม่ค้ากันแน่เธอเอาอยู่ทุกลุกจริงๆฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมแบบไหนก็ตามสไตล์การแต่งตัวแบบไหนสวยแบบไม่ต้องพยายามจริงๆครับสําหรับสาวาล,ลิซ่าลาริสามโนบาลคนนี้สำหรับใครที่สงสัยว,ว่าน้องลิซ่าตอนนี้น่าจะอยู่ไหนนะครับคาดว่าน่าจะอยู่ที่ฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละก็ทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอก็นั่งเครื่องหลายรอบทีเดียวนะครับเครื่องบินจากเกาหลีไปฝรั่งเศสนี่ก็สิกว่าชั่วโมงแล้วเนาะ แล้วยังต้องบินไปอิตาลีแล้วก็บินกลับมาฝรั่งเศสอีกรอบนึงเรียกได้ว่านั่งเครื่องเป็นวันเลยทีเดียวนะครับอาจจะเกิดอาการเจ็ตแลกหรือว่าปรับเวลาไม่ได้นั่นเองนะฮะก็เหนื่อยเป็นธรรมาดาแถมวันก่อนอย่างที่บอกไปนะครับเธอมีถ่ายงานที่วิลล่าแห่งหนึ่งก็ถ่ายอยู่หลายชั่วโมงนะฮะตั้งแต่11โมงถึง4โมงเย็นเลยทีเดียวก็คงต้องมีลาบ้างแหละครับแถมก่อนหน้านี้ก็มีการเต้นเพลงล Lisa, Frank, รัลิซ่าเซอร์วิสแฟนคลับไปแล้วรอบหนึ่งด้วยยังไงก็เชื่อว่าแฟนคลับหลายคนคงอวยพรให้น้องลิซ่าสุขภาาพรนรัอกก้่ษไว แล้วเรามาจับตาดูกันครับว่าพอคอลเลกชันใหม่ของบุนเกรี่ปล่อยออกมาแล้วกับแหวนวงนี้นะฮะซึ่งคาดว่าน่าจะมูลค่าสูงเลยทีเดียวหรือว่าอาจจะเป็นหลักล้านเลยก็ว่าได้ต้องมาดูกันครับว่าจะขายหมดขายเร็วขนาดไหนนะฮะโซอเอาเร็วขนาดไหนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้บริหารของบุนเกรี่ก็บอกว่าอึ้งมาแล้วนะครับกับการที่น้องลิซ่าทาให้สินค้าต่างๆของแบรนด์นั้น ขายหมดภายในเวลาแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเรียกได้ว่าไม่เคยมีตัวแทนคนไหนทำได้มาก่อนนะฮะได้น้องลิซ่าเป็นตัวแทนของแบรนด์บุลการีนั้นเรียกได้ว่าแฮปปี้กันทุกฝ่ายจริงๆงานนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูภาพสวยๆเหล่านี้เพิ่มเติมแล้วก็คอมเมนต์มากมายนะฮะก็สามารถไปดูที่ไอจีของบุลการีได้เลยครับไปกดไลค์ให้น้องลิซ่ากันถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ